สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง Tar Thakan นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ นี่ดังที่เห็นก็เป็น Toyota Hilux Revo D นะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับ Prerunner นะครับ นี่ก็ เป็นการรีวิวแบบ บ้านๆครับ แบบตามคนใช้งานครับ ก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับ ก็เราก็จะมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ อย่างที่เห็นด้านหน้าก็คือเป็น ไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับ มาพร้อมกับ ไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็น ไฟเปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ ตามที่ใช้งานนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นไฟเลี้ยวครับ สวยนะครับ รูปทรงสวยนะครับ ให้อารมณ์ แบบหล่อเลยครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็ เป็นหน้าที่ปรับโฉมจากโฉมเดิมนะครับ จากหน้าหมูป่านะครับ หรือว่าเรียกอะไรก็ไม่ทราบนะครับ แต่ได้ยินมาเป็น ชื่อหน้าหมูป่านะครับ นี่ก็ได้มาเป็น หน้ามินิ Rocco นะครับ ถอดแบบรุ่นพี่อย่าง Rocco มาเลยนะครับ สวยจริงๆครับ นี่ครับเป็น กระจังหน้าครับ นี่ก็เพิ่งเจอมาเลยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างครับ เดี๋ยว อ่ายันหลวงปู่หลุดออกนะครับ <laughs> ให้หลุดแบบธรรมชาติดีกว่าครับ นี่ครับเป็นสีดำด้านครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้โตโยต้านะครับ สีโครเมียมสวยหล่อเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ สวยครับ เป็นคราบน้ำนะครับฝนเพิ่งหยุดตกยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าสวยครับ สีดำด้านนะครับ นี่ก็เป็นสี อ่า เทาเมก เมทัลลิกเลยนะครับ เทาดำเมทัลลิกนะครับ นี่ครับสวยครับ สีนี้ ไม่ทราบว่าสี อ๋อเป็นสีตัวเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็น รุ่นน้องของ Rocco เลยนะครับ แบบนี้ นี่ครับ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ สวยทีเดียวเลยนะครับ ก็ต่อ ตกแต่งมาด้วยซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ต่อจากไฟตัดหมอกมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ที่เลือกสีเดียวกันกับตัวรถครับ เข้ากัน เลยทีเดียวครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คงจะไม่เข้ากันนะครับ บางท่านคงจะเลือกสีแดงนะครับ แต่สีนี้นะครับ สี เทานะครับ ครับรถคันนี้ก็ สี ชื่อเต็มๆก็ Dark Grey Metallic นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ครับ ถือว่าสวยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะครับ ด้านข้างก็ เป็นล้อเดิมครับ ล้อในรุ่นของ Entry นะครับ รุ่นเริ่มต้นของตัวยกสูงนั่นเองนะครับ แม็กละล้อครับ ของตัวมิดจะเป็นอีกหน้าหนึ่งครับ เป็น อ่าแม็กขอบสิบเจ็ดครับ มาแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ รัดด้วย ยาง ดันลอปนะครับ ก็สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับบันไดข้างก็ได้มาทุกคันครับสำหรับรถตัวสูงนะครับ ครับนี่ นี่ก็มีไฮลักนะครับ ปัดขึ้นมาก็เป็น กระจกข้างครับ ครอบด้วยโครเมียมครับ สวยเลยทีเดียวครับ ก็มี ไฟเลี้ยวด้านข้าง กระจกมองข้างนะครับ ก็กระจกก็เป็น ระบบ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้า ด้วยนะครับ สวยครับ ทันสมัยครับ ถัดมาก็เป็น เบ้ามือจับครับกันรอยนะครับ สีโครเมียมนะครับ ของแท้โตโยต้านะครับ เมื่อเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับ ถือว่าเข้ากันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ส่วน ส่วนกระจกนี่คือเป็น อ่า ใส่ฟิล์มด้านข้างนี่คือ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิล์ม ความเข้มนะครับ แล้วก็ นี่คือกันสาดครับ ของแท้โตโยต้าครับ สีดำนะครับ สีดำนะครับ กระจกใสครับ รถใหม่นะครับ มีมาทั้งหมด สี่ประตูเลยนะครับ สำหรับ เบ้ามือจับนะครับแล้วก็ กันศาสตร์นะครับ นะครับ ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันครับยกยกเว้นด้านหน้าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ หกสิบปีโตโยต้าครับ ครับนี่ก็ดุมล้อครับสี่ล้อครบทุกล้อนะครับ นี่ก็คงจะเป็นระบบช่วงล่างนะครับเป็น ตัว Prerunner Superflex Suspension นะครับก็เป็นระบบกันสะเทือนของเขานะครับ ถัดมาด้านหลังก็เป็นไฟท้าย นะครับ เลขสามครับสวยงามมากครับตอนกลางคืนครับ เด่นๆครับ ครับ Hilux Revo ครับ นี่ก็เป็น มือเปิด ฝาท้ายครับเป็นโครเมียมเลยนะครับ รุ่นนี้ไม่มี กล้องมองหลังที่ มือเปิดนะครับ บนนี้ก็เป็นไฟเบรกดวงที่สามครับ กล้องมองหลังจะอยู่ที่นี่ครับ ติดตั้ง อีกที่หนึ่งนะครับเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็เป็น กันชนท้ายครับ สีเทาครับเข้ากับตัวรถมากครับ ครับ สวยครับ ครับด้านนี้ก็เช่นกันครับ เช่นกัน อ่า ถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับหรือสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะด้วยนะครับ ครับ ครับ ด้านหน้าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับฟิล์ม ด้านบนก็เป็นเสาอากาศครับ ฟังวิทยุนะหรือว่าคลื่นอะไรก็ ว่าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เครื่องยนต์กันเลยนะครับ ครับเรามาต่อกันในเรื่องของฝากระโปรงหน้านะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็ Toyota Hilux Revo รุ่น Entry นะครับ Double Cab นะครับยกสูงนะครับก็ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ก็ดังที่เห็นครับ ระบบต่างๆครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบเบรกนะครับ ระบบกรองอากาศนะครับ ระบบ ระบายความร้อนนะครับ ของเหลวอะไรครบครันครับ ไม่มีขาด ไม่เกินนะครับ น้ำฉีดกระจกไม่ได้ใส่นะครับ ก็ตามนี้ครับ รายละเอียดอะไรก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไรก็สามารถ ไปศึกษาเองนะครับ นี่เป็นการรีวิวจากผู้ใช้นะครับ อาจจะไม่ได้ครบถ้วนอะไรมากก็ เรียนดูกันไปครับ ก่อนตัดสินใจซื้อครับ แต่ไม่พูดว่าดีไม่ดีครับ แต่จะให้ดูเองครับ ก็ ครับที่ใช้มาก็ไม่มีปัญหาครับ รถยังใหม่เอี่ยมนะครับ ครับ ก็สำหรับในเรื่องของฝากระโปรงหน้านะครับ เครื่องยนต์ก็ แค่นี้นะครับ ไปดู ด้านในกันต่อเลยนะครับ ครับก็จะมาดูด้านในกันเลยนะครับ ครับ ด้านในก็ ที่ประตูก่อนเลยนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับนี่ก็เป็น ปรับกระจกมองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ L ซ้าย R ขวานะครับ ทำการ หมุนแล้วก็สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการพับกระจกครับ นี่ก็เป็นล็อก ปลดล็อกนะครับ นี่ก็ล็อกกระจกครับ นี่ก็ ปรับกระจกขึ้นลงซ้ายขวา นี่คือประตูหลังครับ นี่ก็อัตโนมัติครับ ด้านคนขับนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยครับ อย่างที่เห็นครับ ก็มีมือจับขึ้นนะครับ สำหรับตัวยกสูงนะครับ สำหรับ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็น มัลติฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็เป็น ปรับ จอครับ ปรับจอนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ครับ ด้านขวาก็เป็น ตัวปรับ หน้าปัดหน้าไมค์นะครับ หน้าจอนะครับ ว่า ตั้งโหมดอะไรยังไงนะครับ ที่เห็นก็ เป็นระบบ อนาล็อก สี่ตัวนะครับ ก็เป็นวัดรอบครับ แล้วก็ ความร้อนนะครับ นี่ก็ความเร็วนะครับ แล้วก็ น้ำมันนะครับ จอนี้ก็ แสดงได้หลายโหมดครับ ทั้ง ระยะทางที่สามารถใช้งานได้นะครับ ความเร็วดิจิตอลนะครับ หรือว่า ระยะทางการใช้งานใน ระยะ ที่สตาร์ทเครื่องนะครับ หรือยังไงก็ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ต่างระดับต่างๆนานาครับ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ ขับรถ ไปตากฝนเท่าไหร่นะครับหรือตากแดดนะครับ ขวาก็เป็น ไฟเลี้ยวครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกไฟสูงไฟ ต่ำนะครับ ไฟ กระพริบนะครับหรือไฟ daytime running light นะครับ ส่วนมากก็เป็น ออโต้ครับ ตัดมาที่ หน้าคอนโซลครับก็นี่ก็เป็นตัวปรับแอร์ครับนี่ก็เป็นนาฬิกานะครับ เดี๋ยว เปิดกุญแจให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นกันนะครับ ครับก็กุญแจก็เป็นแบบพับนะครับนี่นี่ก็ใส่เคสเฉยๆครับใส่เคสกันกระแทกนะครับ ก็เสียบนะครับ แจ้งเตือนไม่ปิดประตูนะครับเสียบกุญแจแต่ไม่ปิดประตูดังตืดๆเลยนะครับ นี่ครับ เปิดมาก็ ประมาณนี้ครับ ครับนาฬิกานะครับนี่ก็ ไฟขอทางนะครับ หน้าจอก็ติดนะครับ ใช้งานบลูทูธหรือว่า อะไรต่างๆหรือโทรนะครับหรือวิทยุนะครับ มาใช้การได้ครับนี่ก็ปรับวอลลุ่มนะครับหรือเปิดวิทยุนะครับแล้วก็พูด นะครับให้กลับนะครับ แจ็ค ต่างๆนานานะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เป็น แอร์ครับแอร์ manual ครับใช้มือนะครับมีทั้ง ปรับเข้าหน้านะครับมีทั้งหน้าและเท้านะครับ ใส่แต่เท้านะครับ นี่ก็ไล่ ไอนะครับ หรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ นี่ก็ไล่ฝ้านะครับ รอบแอร์นะครับ นะครับ นี่ก็ เปิดพัดลมนะครับ เปิดพัดลมนะครับนี่ก็ระดับแอร์นะครับ เป็นเป็นนวลครับนี่ก็เป็น พอร์ตอของกล้องนะครับนี่ครับกล้อง ประมาณนี้ครับมีทั้งหลังและด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นอีกพอร์ตหนึ่งครับเหมือนกันกับตัวนี้ครับ นี่ก็เป็นเกียร์หก speed ครับ เกียร์เดินหน้าถอยหนึ่งนะครับ ก็เป็นเบรกมือครับ ปกติทั่วไปนะครับนี่ก็มีโหมดนะครับมี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ Eco Mode ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ Power Mode ก็เต็มกำลังครับแต่จะเปลืองน้ำมันครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ รถจอดนานก็ประมาณนี้ครับล็อกคลัตช์ล็อกเบรกนะครับ คลัตช์นุ่มๆครับคันเร่งนุ่มๆครับ คอนโซลก็ นี้ครับ เป็น คล้ายๆตู้เย็นเลยครับเป็น ใช้ ลมแอร์นะครับใส่กระป๋องน้ำอัดลมได้ครับ ก็ประมาณ สี่ห้าป๋องได้ครับหรือยังไงก็ยังไม่เคยใส่ครับ นี่ก็เป็นเกะนะ ใส่เอกสารรถนะครับหรืออะไรต่างๆนานานะครับ นี่ก็ใส่แก้วนะครับ แก้วน้ำนะครับได้นะครับ ก็เป็นเปิดปิดแอร์แบ็กครับ มีสาม ตำแหน่งครับมี ข้างคนขับนะครับหนึ่งแล้วก็มี ของคนขับนะครับที่พวงมาลัยแล้วก็เท้าแล้วมั้งครับ อันนี้ก็มีวางแก้วน้ำเหมือนกันครับ สะดวกสบาย นี่ก็มีเกะใส่ของนะครับ ยังไม่ใส่อะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ บังแดดครับ ไฟครับ กดก็ได้นะครับอยากใช้ด้านไหน หรือว่าเอาเวลาเปิดประตูก็ได้ครับหรือปิดไปเลยนะครับนี่ก็ แว่นตาครับ ของด้าน ข้างคนขับก็ นี่ครับมี จกหรือเปล่า ก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ก็ ใช้บังแดดครับ มาก ครับที่จับ เบาะเป็นเป็นเบาะหนังนะครับด้ายแดงนะครับตามที่สั่งเซลล์เอาไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ ด้านข้างก็ปกติครับไม่มีอะไรเด่นนะครับ หมดหรือยัง ก็ไฟ ปิดไปเลย ปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อล้างกันเลยนะครับ ครับตามมาด้วยบ่อล้างเลยนะครับก็ ที่ประตูจะมีที่ ล็อกเด็กด้วยนะครับ ล็อกเหล็กนะครับ เปิดจากด้านในไม่ได้นะครับต้องเปิดจากด้านนอกนะ กันเด็กเปิด แล้วโดดรถนะครับ ครับด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีแอร์หลังนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ อาจจะไม่เย็น หรือเปล่านะครับแต่รถใหม่ก็เย็นนะครับ นี่ก็มีที่ ห้อยของนะครับก็รับน้ำหนักได้ สี่กิโลกรัมนะครับ มีทั้งของคนขับแล้วก็ ของ ข้างคนขับนะครับ ข้างหลังก็ ครับมีที่ห้อยของนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยครบครันครับ นะครับ ถ้านั่งสามคนก็เก็บได้ครับถ้านั่งสองคนก็สามารถเอามา เป็นวางที่เท้าแขนนะครับแล้วก็วาง แก้วน้ำ ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เบาะก็สามารถยกได้ครับ ก็จะมี ที่ดึงนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะอยู่ใต้เบาะนี่นะครับดึงสลักนะครับ ก็จะสามารถยกขึ้นได้แล้วก็ มี อุปกรณ์สำหรับ ใส่ซ่อมรถนะครับหรือว่ายังไงก็ว่ากันไปนะครับ ครับ ถือว่า ใหญ่โตครับ เหมาะกับการ ใช้งานครับ รถครอบครัวกึ่งใช้งานครับรถกระบะ Hilux Revo Double Cab นะครับ เอ็ม ที รุ่น Entry นะครับก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยนะครับว่า เขาปรับโฉมมาใหม่นี่คือเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแบบ บ้านๆตามภาษาคนใช้งาน มือใหม่นะครับ ก็เป็น double cab นะครับ สองจุดสี่ Entry เอ็ม ที นะครับ ยกสูงนะครับ ก็ราคาสงวนอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ บวก มา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็เป็น แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ที่ได้มาก็เป็นหน้ามินิ Rocco นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตกแต่งซุ้มล้อนะครับ ถือว่าสวยงามหล่อมากครับ ตามด้วยระบบ ความปลอดภัยต่างๆนานานะครับ ที่ทาง เจ้าของแบรนด์นะครับ เขาให้มานะครับ ก็รีวิว ตามที่เห็นนะครับ ตามภาษาคนใช้งานนะครับ ไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ ก็ ถือว่า ตามความคิด แล้วของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ จะไม่มี การว่าอะไรดีไม่ดีนะครับ บอกแค่ว่ามีกับไม่มีแค่นั้นเองนะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและผมจะทำต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ